สวัสดีสวีดัสค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เราก็สิมาเฮ็ดกับข้าวนะคะ นี่ก็สิเป็นทอดปลาแห้งนะคะ คุณป้าเอามาขายให้นะคะ เป็นป้าเพิ่นมักหาแนวกินมาขายจั่งซี้แหมค่ะ เราก็สิได้กินอยู่ตลอด มีแต่แนวแซ่บแซ่บค่ะ ป้าอึ่งเลาหามาให้ นี่นะคะ หลังจากทอดปลาแล้วก็สิมีแกงจืดนะคะ แกงจืด ผักกาดขาวนะคะ ก็สิมีส่วนผสมของ เต้าหู้ไข่นะคะ แล้วก็สิมีหมูสับ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ ไข่ไก่นะคะ เราก็สิมาตีใส่นะคะ เฮ็ดกันคือฟีลคือไข่น้ำนี่ล่ะพี่น้อง นี่ เราก็สิมาทุบกระเทียมนะคะ ไปใส่ในน้ำซุป เราก็ทุบไปเรื่อยๆค่ะ ทุบไปเรื่อยๆ ทุบไปเลย1วัน นี่ค่ะ แล้วก็ทุบอีกค่ะ บ่แล้ว ทุบแล้วแล้วเราก็สิมาเก็บเปลือกมันออกเนาะพี่น้อง มันจะง่ายไหมค่ะ สำหรับหนูว่าเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเอาเปลือกออกแล้วจั่งทุบ มันก็ต้องมานั่งแกะดากมันอีก อันนี้ก็เลยทุบแล้วก็จั่งเอาเปลือกมันออกนะคะ มันก็สิง่ายกว่ากัน นี่ค่ะพี่น้อง และหลังจากทุบแล้ว เอาเปลือกออกแล้วนะคะ แต่ก็ทันได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายเอาแต่อย่างเดียวเลย แกะกระเทียมลงไป1วัน แล้วก็ไปใส่นี่ค่ะ กระเทียมหมูสับลอยองลงเองเลงอยู่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ พริกไทยดำเม็ดนะคะ แล้วก็สิมีโตนี่ โตบดคือจะกับฟิลลูกฝรั่งเนาะค่ะ นี่แน่ ก็บิดหูลงไป หูดลงไปค่ะ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ ตัวหมูสับนี่สิเฮ็ดให้น้ำซุปมีรสชาติหวานกลมกล่อม ส่วนพริกไทยดำกับกระเทียมนี่สิเฮ็ดให้มีความหอม ความเฮ็ดให้ มันสิเฮ็ดให้น้ำซุปนี่เราหอม แล้วก็มีความเข้มข้นลงไปในตัว ส่วนซอสที่ใส่2อันนะคะ ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์นะคะ มันสิออกหวาน แต่ว่ามันสิจืด ก็ต้องใส่อันภูเขาทองไปนำฝาเขียวนะคะ มันจะเข้มข้น มันสินัว ตัวฝาเขียวเนี่ย แต่มันสิบ่มีรสชาติหวาน มันสิเป็นเค็มโดด แล้วก็เป็นรสดีนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ไป1กรุก เอาพอหัวหล่อนค่ะ แล้วก็สิเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ผสมกับน้ำตาลทรายแดงนะคะ นี่ค่ะ ใส่เพราะให้มันหวานแบบชื่นใจ แต่ว่าจริงๆ คนอยู่เรือนก็สิบ่ค่อยมักให้ใส่นะคะ แต่ว่าอีฉันก็หลอยใส่ เพราะว่าอีฉันมักกินหวานนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วเราก็สิมาใส่ไข่เป็ดนะคะ เว้าต้นคลิปไปที่ว่าเป็นไข่ไก่ขอเปลี่ยนเด้อค่ะ เป็นไข่เป็ด อีหลาหลง <laughs> นี่ค่ะ หลังจากใส่ไข่เป็ดแล้วแล้ว เราสิมาตีไข่มันแตกนะคะ แต่ว่าหม้อก็ร้อนซะเหลือเกิน เบิ่งแหน่ มันร้อนอีหลีเด้อพี่น้อง ลมมันทู อันควันมันทูขึ้นน่ะแหมค่ะ นี่ แล้วก็สิมาใส่เต้าหู้ไข่นะคะ เป็นแบบสับแบบใหม่ ที่แรกว่าสิบีบใส่นะคะ แต่ว่าบางทีก็เลยว่า เออ เฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนดีกว่า มันสิได้กินง่ายนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องขี้ถี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ลืมบอกไปนะคะว่าผงชูรสอีฉันหลอยใส่อยู่เด้อ แต่ว่าอีฉันเอากล้องตั้งใส่ปุกผงชูรสพอดีพอดี มันก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนเอาผงชูรสใส่นะ แต่ว่าก็ดีแล้วล่ะค่ะ พี่น้องสิบ่ได้ย้านกับข้าวฝีมือหนูเนาะ <laughs> แล้วก็คั่วลี แล้วก็ซิมรสซิมหยัง โอ้ย แซ่บ แซ่บหลาย แล้วเราก็รอให้หม้อเดือดนะคะ หลังจากหม้อเดือดแล้ว เราก็สิมาใส่ผักกาดขาวนะคะ ก่อนอื่นเราก็สิเอาไปหั่นนะคะพี่น้อง นี่หั่นแว่นไปเลย หลังหั่นแล้วแล้วเราก็สิหอบนะคะ ไปล้างอยู่ก๊อกนะคะ นี่ มันสิมีก๊อกล้างถ้วยอยู่ทางข้าง แต่ว่าอีหล่าก็บ่ได้แพนกล้องไปเนาะ นี่ค่ะ ก็ต้องเอาไปล้าง ก็ต้องเอาไปลงหม้อเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็หยุมใส่หม้อไปเลย ยั่วๆ ไปเลย แล้วเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าอีหล่าลืมถ่ายตอนกิน